อี พี สามที่ทุกคนรอคอยมาแล้วค่ะ หลังจากที่พาเพื่อนๆไปเลาะผักตบทำหมาย กว่าจะได้มาตกหมายนี้ก็นานพอสมควรเลยค่ะ แต่รับประกันว่าคลิปนี้ไม่ทำให้เพื่อนๆผิดหวังแน่นอน พอมาถึงน้ำก็แห้งลงไปเยอะเลยค่ะเพื่อนๆ จากครั้งที่แล้วนะคะ ผักตบแน่นเลย แต่มาวันนี้นะคะ ผักตบหายไปเยอะเลยค่ะ เอาละค่ะ ได้ลุ้นแน่ๆค่ะ วันนี้จะได้ปลาไหม วันนี้พวกเราจะใช้เป็นเหยื่อขนมปังเขียวนะคะ สูตรของแอนก็คือจะเอาขนมปังเขียวมาขยำกับกล้วยน้ำว้าสุกแบบนี้เลยค่ะ ใส่ถุงไปแล้วก็ใช้มือขยำขยำแบบนี้เลยค่ะ รับรองว่าขนมปังนุ่มแน่นเกี่ยวเหยื่อง่ายไม่หลุดง่ายค่ะ ว่าแล้วก็ไปลุยกันเลย ช่วงที่แอนมาถึงนะคะ ก็ประมาณบ่ายโมงแดดกำลังร้อนเลยค่ะ ไม่รู้ว่าจะได้ปลาหรือเปล่ามาลุ้นกันค่ะเพื่อนๆ ตรงนี้ก็รออยู่นานเลยค่ะ ปลายังไม่กินเบ็ดเลย และในที่สุดปลาตัวแรกของแอนก็มาแล้วค่ะเพื่อนๆ มาลุ้นกันว่าจะได้ปลาอะไร ปลาตัวแรกของเรามาแล้วค่ะ ได้ปลาหมอตัวอ้วนใหญ่ๆเลยค่ะ อากาศกำลังร้อนแบบนี้ปลาน่าจะหลบแดด แอนก็เลยย้ายมาตกตรงเวิ้งเล็ก ๆ ตรงนี้ค่ะ แล้วหย่อนปุ๊บก็ได้ปั๊บเลยค่ะเพื่อนๆ เป็นปลาหมอตัวอ้วนอวบๆใหญ่ๆอีกแล้วค่ะ เอาละค่ะ วันนี้ดูแล้วท่าจะหมาน ไม่รอช้าลุยกันต่อเลย ตกไปได้ปลาหมอมาแบบเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ชายบอกว่าในคลองนี้นอกจากจะมีปลาหมอ ยังมีปลาช่อนปลาดุกปลาตะเพียนด้วยค่ะ ตอนที่ยังไม่มีผักตบนะคะ แอนเคยเห็นชาวบ้านพายเรือมา แล้วเขาก็ใช้ปลาหมอตัวเล็กมาเป็นเหยื่อตกปลาช่อนอีกทีนึงค่ะ ได้ปลาช่อนตัวเป็นกิโลเลยค่ะเพื่อนๆ พี่ชายก็เล่าให้ฟังนะคะ ว่าเวลามีเศษอาหารก็เอามาโปรยให้อาหารปลาตรงนี้แหละค่ะแล้วก็ได้ผลอย่างที่เห็นนี่แหละค่ะเพื่อนๆเป็นปลาหมอตัวใหญ่ๆอีกแล้ว จริงๆพวกเราก็ตกด้วยเหยื่อไส้เดือนด้วยนะคะ แต่ว่าปลาไม่กินเหยื่อไส้เดือนเลย อาจจะต้องใช้เวลารอปลาสักหน่อย แต่วันนี้เอา feeling สนุกสนุกได้ปลาแบบแน่ๆก็เลยใช้เหยื่อขนมปังค่ะ พอแดดเริ่มร่มแอนก็ลองมาตกหมายท่อ พี วี ซี ตรงนี้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ ได้ปลาหมอตัวอ้วนๆมาอีกหนึ่งตัว ส่วนไม้นี้พี่ดุลกำลังถ่ายผลงานตัวเองอยู่ปลาก็มากินเบ็ดแอนพอดีเลยค่ะได้ทีเดียวพร้อมกันสองคันเลย สุดยอดมากๆ วันนี้พวกเราก็ได้เป็นปลาหมอล้วนๆเลยค่ะ ตกกันมาจนถึงเย็นๆแล้วค่ะเพื่อนๆ ยิ่งเย็นบรรยากาศยิ่งดีค่ะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปดูผลงานของวันนี้กันดีกว่า นี่ก็คือผลงานของพวกเราวันนี้นะคะ เป็นปลาหมอล้วนๆเลยค่ะ เห็นปลาหมอแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปทำแกงคั่วใส่ใบแป้นอร่อยๆกันดีกว่าค่ะ ไว้มาเที่ยวบ้านพี่ชายรอบหน้านะคะ แอนจะพาเพื่อนๆไปตกปลาหมายเด็ดรอบบ้านพี่ชายกันค่ะ วันนี้ก็ลากันไปด้วยบรรยากาศดีๆรอบบ้านพี่ชายค่ะ